พันปี แต่มันจะเจอกับสิ่งที่โหดร้ายกว่านั้น เอาล่ะไอ้นี่มันมีหัวโตคนหนึ่งแล้วก็ ไม่หัวโตอีกคนหนึ่งอะนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะฉันบอกว่า หยุดเดี๋ยวนี้นะไม่นั้นฉันจะเอาปืนมายิงนายหัวแตกเลยคอยเลย ฉันไม่หยุดจะทำไมอ่ะทำไมฉันไม่หยุดอ่ะฮ่าฮ่าทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมมีอะไรอ่ะ งั้นแกก็จะโดนแบบนี้ แกจะโดนแบบนี้ และนี่คือสิ่งที่แกทำเอาไว้ จงเข้าใจด้วยนะ โอ้แกจะบุกพวกเราทำไม แกต้องรู้ด้วย ว่าเขากำลังจะหนีกันอยู่ พอกันทียิงธรรมดาไม่ได้ละ ต้องใช้พลังจิตของฉันนั่นก็คือปืน AK ใช้พลังจิตยิงยิงโอ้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 อาเอโอ้หมดไปแล้ว1 ปีผ่านไป โอ้ย เหนื่อยจริงๆเลยอ่ะฉันยังนึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นไม่ได้ฉันยังนึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นได้เลยเพราะน้ำมันมาบุกฉันแล้วฉันเนี่ยก็ต้อง หนีไม่ใช่ฉันก็ต้องยิง จนสุดท้ายฉันเกือบตายและดีที่คนเรามาช่วยฉันไว้ทัน ฉันจะล้างแค้นทุกคน ที่เข้ามาบุกยานเราโดยไม่หวังดีโดยไม่หวังดี เฮ้ย ฮ่าฮ่าฉันคือสไปเดอร์แมนนะมีอะไรที่พอจะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้บ้างอ่ะเออเออฉันจะปล้นทรัพยากรดาวได้เพราะว่าได้รู้แล้วอ่ะ อ่าอ่า ฉันนึกว่านายจะเป็นคนดีซะอีกซูเปอร์แมน แต่นายก็เป็นคนร้ายทั้งนั้น อ้าอ้ออ้ออ้า ไม่น่าเล่นเลยตายอีกแล้ว เอาละ นี่คือคำสั่งจากผู้บัญชาใหญ่สุด เอาศพมันไปเก็บไว้ตรงที่โรงพยาบาลโอเคนะ เออโห ได้สิครับท่าน ผมจะเอาศพนี้ไปเก็บที่โรงสังคายนา เอาละหรือเผามันเลยดีครับท่าน เผาเลยดีกว่านะ ไอ้มนุษย์หมูนี่เอาออกก่อนเดี๋ยวบางทีฉันจะหาวิธีฟื้นมันได้ ส่วนไอ้นี่เผาเลย เพราะว่ามันเป็นตัวร้ายมันจะมาบุกดาวเรายังไงล่ะ นี่ พลังปืนเจ็ตเรดไดนามิก นี่เครื่องนี่เครื่องเออนั่นเออนั่น ผู้บัญชาใหญ่ต้องไม่พอใจแกแน่นอนเลยอ่ะ เออ ให้ซากศพมันไหม้ไปตามกาลเวลา ปิดเครื่องก่อน ส่วนมนุษย์หมูนี่ก็ ฟื้นยาโดยการใช้พลังจิตแล้วกันนะ อ้าฉันติดไฟอ้าว อ้าวไม่นะ ฉันต้องรีบได้พลังจิตแล้ว โอ้ไม่พวกเราถูกไฟเผาแล้ว เออ เอาล่ะฉันคือนายทุนผู้มโหโสที่อยู่บนยานอวกาศนี้ตั้งนานแล้ว ฉันเนี่ยจะไปถามลูกน้องของฉันว่าเผาศพมันเสร็จหรือยังนานเหลือเกินนะ ต้องใช้วิชาแรงโน้มถ่วงเบากระโดดนี่ จะมองไม่ได้นะเอ้าทำไมถูกไฟไหม้อย่างนั้นล่ะ โอ้ผมติดไฟผมติดไฟผมติดไฟ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ผมจะไม่ยอมตาย ผมจะสละชีพมนุษยชน และมันก็มาถึงจุดสิ้นสุดที่ร่างกายผมนั้นไม่ไหวแล้ว นั้นถูกเผาและ ร่างกายผมนั้น ก็แสดงให้เห็นว่า โอ้ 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 โอ้ตีลังกาลงมาเลยอ่ะ เออไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วปล่อยผมไปตายเถอะเออไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ตายค่ะที่เรียบร้อย ผมคือนายทุนใหญ่สุดบนดาวดวงนี้ ดาวแบนแท้คือ เอาละ1 เดือนผ่านไป เอาล่ะ ผมเนี่ยได้ทำการลบศพเข้าไปแล้วนะ แล้วเผลอลบตัวผมไปด้วยอ่ะ เออ ซึ่งถ้าใครมาผมเนี่ยผมจะแทงให้หมดเลย ไม่ ผมจะใช้พลังแห่งปืนสอยหัวมัน ถ้ามันมายานอวกาศของพวกเรา เออ เออ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เออ เออ จุกาจุกาเล็กนี่มา เออ เออ แกจะฆ่าฉันได้ยังไงไม่ได้หรอกนะ เอาไว้ก่อนที่คือโซ่เนี่ย เอาไว้ก่อน ใจไว้ด้วยนะ ได้ทุกโลก เออ จะเอาจริงๆใช่ไหมนายน่ะ เออ ฉันพร้อมอยู่แล้ว ฉันพร้อมโดนยิง ฉันยิงไม่เข้าหรอก ฉันเนี่ยเทพจะตาย แน่นะว่าความเทพแกเนี่ยไม่ได้เป็นแค่นิยาย เออ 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 มันไงล่ะ ดูหน้าศพมันนิดหนึ่ง อู้หูทุเรศดีว่ะ ไปแล้ว เออ ได้แค่นี้ ไปแล้ว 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 เทคปืนมาตรงนี้แหละนะ ปุ้ม พวกนายทุนอวกาศงั้นหรือ งั้นต้องเจอกับหุ่นยนต์ของอังพอลเบอร์แซคคือ ไอโซนิกนี่น่าจะตายสนิทแล้วอะ เอาเครื่องเผาไฟมาเผามันเลย เร็วเพื่อน เร็วเร็วเร็ว เราต้องจัดการเผามันนะเพื่อนนะ ไม่เผามันก็ยิงมันนะ ให้ร่างกายมันช็อต หรือไม่ก็เผา สรุปจะเผาใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ฉันจะเผาเลย มันน่ารำคาญแรงเกินไปแล้ว ฉันจะเผามันอย่างนี้เลย นี่เปิดเครื่อง ฉันยังไม่ตาย ฉันจะฟื้นแล้ว จะไปเล่นเผาฉันสักเดี้ยงเลย เออ อ้าว อ้าว Fuck it, fuck it จะตาย นี่มันจะเกินไปแล้วนะ แกทำเพื่อนฉันทั้งหมดเลย แกนั่นแหละกลัวตาย แก ฉันทนไม่ไหวกับแกแล้วนะ ว้า แกใช่เล่นเหมือนกันนี่น้อยนะ โอ้ย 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 เออ ฉันรู้นะ แต่วันนี้ก็คงจะไม่มีสักทีที่ก็ไม่